ก็มาสำรวจคือเก่าครับผม สำรวจหยัง สำรวจปลาเพิ่นไปตึกแห อ่าผ่าน อ่าของตามของ ผ่านริมน้ำโขงโอ้ยอย่างเร็วบ่ได้เด้ อย่างเร็วก็ อย่างนี้แต่เสียงเบะเด้ โอ้ปลาแห อุ้ย มันอ่า ไหลมองไม่ค่อยได้ตัวมือนี่มันก็ สู่ตึกแหบ่ได้เนาะช่วงนี้ ไหลมองกับ <laughs> จนเรามันอยากออกไปไหลแล้วโอ้หมานหมานขึ้นเก่าครับโอ้ ไปวางมือแรงมือว่านบ่
แม่ว่า
มือว่านแรงโอ้ สมือโลเท่าไหร่นี่
เก้าสิบ
เราสิบโอ้ โอ้
ก็แค่สี่แสนหนึ่ง
อืม มันก็ น้ำปลามาขังไว้ครับเพราะว่ายัง เพราะว่าปลามื้อนี้กินสดอย่างเดียว ประกอบอาหารก็คือเห็ดสดๆนะว่ามันกินสดหรอก <laughs> เห็ดสดๆนี่แปลว่า คันอ่า การเพิ่นได้อันนั้นแล้วมันก็จิเสีย โอ้ผลเลยหัวพอง <laughs> เออ
กบกบกบหน่อย
มันมันก็จะเสียรสชาติไปอีกอย่างหนึ่งกับมันฉี
เดี๋ยวย่อเบิ้งดูไหน
เสียกบห้อง มันจะเสียรสชาติแม่ค้า มันจะเสียรสชาติกับเสียกิโล ไปเบิ่งกัน
นี่จับสน
เออโอ้ แป๊บเปียกนี่กันถ้าเอาลงไปอันเอาว่า เป็นการอันนั้นสัตว์มันว่าดิหามันนี่ โอ้ ตัวนี้ใหญ่เติบครับ มันก็ อาหารการกินนะเอาโอ้ ขังไว้คือจังว่าแหละนะ
ไปหาโต้
นาน มื้อนี้ข่อยกำลังเห็นแล้วข่อยมานี่ข่อยหัวแต่เห็นตะเว้นขึ้นนี่ตู้มือนี่เว้ย กำลังจะขึ้น จีฟ้าบางมัด <laughs> เออ
กำลังโผล่ขึ้นมา
เออโผล่ออกมาสวยสวยสวย ไปไหลบ่ไปไหลมองบ่ อืม
ไปลองไหลมองก่อน
ไปกับไหลมองอ๋อ มาดูปลาเพี้ย กับตะเวน ขึ้น <coughs> เลาะริมของเลาะริมโขงครับโอ้ตะเวนกำลังขึ้นงามงาม ขึ้น โอ้ดวงใหญ่ เป็นตาแดดนะมือนี่ดวงใหญ่ <laughs> โอ้มื้อนี้ ถือกี่ดอก ไหลมองนี่ ตะเวนขึ้นแบบนี้ สมมุติตะเวนมันบ่ได้ขึ้นแบบนี้ โอ้ปลาน้อยขึ้นยำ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 นี่ หืมตะเวนขึ้น พ้นภูเขาแล้ว ตะเวนพ้นภู ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม ขอบคุณ ทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆความรู้สึก อยู่ดีมีแห้ง กับเทศกาลสงกรานต์ครับผม ขอให้รับความขอบคุณจากผมอำนวยยุพดินครับ